ออกกำลังกายมีประโยชน์และสำคัญอย่างไรนะคะ การออกกำลังกายสำคัญตรงที่ช่วยให้เราสามารถมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงสมบูรณ์สูงสุดได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องทำควบคู่กับการหลักโภชนาการ การดูแลสุขภาพด้านอื่นๆด้วย ไม่ใช่ออกกำลังกายอย่างเดียวนะคะ และประโยชน์ของเขาล่ะคือ 1 เลยลดความเสี่ยงของโรคต่างๆได้นะคะ เมื่อร่างกายเราแข็งแรงแล้วนะคะ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ โรคเส้นเลือดในสมองได้ด้วยนะคะ 2 ค่ะ ช่วยเพิ่มในส่วนของ กระดูกแข็งแรงขึ้นนะคะ ช่วยเพิ่มในมวลกระดูกให้แข็งแรงมากขึ้น มวลกระดูกให้หนาขึ้นนะคะ ลดความเสี่ยงของการเกิดกระดูกเปราะแตกบางได้ง่ายนะคะ 3 ค่ะ ขับสารพิษ เวลาที่เราออกกำลังกายนะคะ เราจะเหื่อออกเนาะ ก็คือขับสารพิษได้ทางเหงื่อแล้วก็ลมหายใจนะคะ 4 ค่ะ พัฒนาสมอง เพราะว่าถ้าเราออกกำลังกายเนี่ยเหมือนกับเราอะไรนะ ขจัดความเครียดลดความเครียดได้ส่วนหนึ่งด้วย เมื่อเราสามารถขจัดความเครียดด้วยการออกกำลังกายได้แล้วนะคะ ลดความเครียด ฉะนั้นสมองเราก็จะโล่งเนาะนะคะ 5 ค่ะ การทำงานของฮอร์โมนต่างๆในร่างกายเราทำงานได้ดีขึ้นนะคะ เมื่อร่างกายเราลดไขมันลงไป ไขมันเราเหลือน้อยลงนะคะ ฉะนั้นเนื้อเยื่อ ฮอร์โมนเนี่ยจะทำงานได้ดีส่วนของเนื้อเยื่อในมวลกล้ามเนื้อนะคะ จะทำงานได้ดีกว่าเนื้อเยื่อที่อยู่ในไขมันค่ะ ฉะนั้นรู้อย่างนี้แล้วนะคะ เราเตรียมตัวไปออกกำลังกายกันดีกว่า